ทีแรกก็มีไม่กี่คนไม่มีโต๊ะนั่งหรอกค่ะก็นั่งเลี้ยงกันไม่ได้ปูเสื่อกิน
ขายมาสี่สองปีแล้ว
สี่สิบสองปี เรียบร้อยคุณผู้ชมมาแล้วค่ะ เส้นเล็กเนื้อหมก ไม่ต้องปรุงค่ะคุณ ถึงว่าเขาถึงสั่งกันเนื้อหมก คือแบบนี้นี่เอง วันนี้แหละ เรามากินก๋วยเตี๋ยวเรือริมคลอง แถวคลองบางเชือกหนังภาษีเจริญคุณผู้ชม ร้านนี้เปิดมา สี่สิบ กว่าปีแล้วขายริมคลองจริงๆ วันนี้พามาสัมผัสบรรยากาศเตี๋ยวริมคลองกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะเรานั่งอยู่ริมคลองพร้อมกับเรือก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็เจ้าของนะคะ สวัสดีค่ะลุงค่ะ นี่คือตาเขียงจ้ะเขาบอกเป็นตำนานเหรอขายมันตั้งเจ้าแรกเหรอ
มีตั้งหลายเจ้าแล้วก็เลิกหมดเอานี่หรอกกับคนอื่นทั้งนั้นเอาเราเองขายขายมาสี่ขายมาสี่สองปีแล้ว
เออเออขายมา สี่สองปี แล้วสูตรเสิร์ชอะลุงจ๋า
ก็ โดดไม่ได้ซื้อใครก็มาก่อนแม่ผมก็ไม่รู้แม่เขาขายของแล้วผมก็จำจำมาเรื่อยๆก็เราเล่นกัน
เขาบอกห้ามชวนลุงคุยจริงปะ ทำไมอะ
บุกบุกชวนคุยได้
เหรอ
เออเออดูอ่านป้ายวันนี้ก็ทำความสะอาด
เขาอ่านป้ายนะเขาบอกว่าห้ามชวนพ่อค้าคุยเดี๋ยวไม่ได้กิน
เออนี่
ไม่ได้กิน ไหนจ๊ะส่งบิลเหรอจ๊ะมาจากพ่อพิเศษหมดเลยนะจ๊ะได้
พ่อไปขายไปไหมหนูมาอ่านให้กวางเร็ว
เล็กเนื้อหมก ไม่งอกใส่ผักโรยพิเศษ คือคนเยอะมากคุณผู้ชมช่วงเนี้ยก็คือเป็นช่วงที่คิวซา
นี่อะไรกระตาดที่ไอ้หนู
ตัดอะไร
ถุงร้อนอ่ะ
ถุงร้อนถุงร้อนอ่ะถุงร้อนอ่ะมามา ก็ไม่ร้อนนะลุงเย็นอยู่นะ
เขาเรียกถุงร้อนมาข้างใน
อ๋อเหรออ๋อ หลังจากที่ออเดอร์สั่งซาอีกหนึ่งรอบแล้วก็มาคุยกับ ตาเขียงอีกหนึ่งรอบค่ะเขาว่าน้ำซุปที่ทีเด็ดมากลุงบอกสูตรลับได้ไหมมีสูตรลับอะไรไหม
ก็ ไม่มีก็แบบธรรมดาที่เราทำขาย
รอ
อ่า
โอ้แล้วลุงเห็นเมื่อก่อนเนี่ยค่ะลุงก็ขี่เรือขายอย่างเงี้ยหรอแต่ว่าตอนนี้มาจอด
ก็ถ้าแต่ป๋าโมมาแล้วไม่มีคนละไม่มีคนไม่มีคนก็ เตรียมของลงเรือแล้วก็ไปส่งขาประจำข้างหน้า
อ๋ออันนี้คลองนี้เขาเรียกคลองอะไรจ๊ะลุง
ก็เรียกความเช็คหนัง
ทีแรกก็มีไม่กี่คนไม่มีโต๊ะนั่งหรอกค่ะก็นั่งเลี้ยงกันไม่ได้ปูเสื่อกินแล้วตอนหลังก็มีโต๊ะนี้ลูกค้าทำมาให้แล้วก็เพิ่มมาเรื่อยๆนั่นแหละเป็นที่มาของว่าลุงทำไมถึงมาจอดตรงนี้
จ้า อืม อืมจอดก็ประมาณเจ็ดเดือนแล้วมั้ยคุณป้าคะ
ประมาณเกือบเจ็ดเดือนแล้วหกเดือนฝ่าจ้า
แล้วคนก็เยอะมากคุณผู้ชม
จ้าแล้วตอนหลังๆนี่มันยังมีแบบคนกินเข้ามาแล้วเขาก็มาไลฟ์สดลงอะไรแบบเนี้ย
จ้ะ
ทีแรกที่ลงก็เป็นชาวบ้านเรากินกินต่อๆกันไปอ่ะ
อืม
แล้วตอนหลังก็มีมาถ่ายมาดูมาอะไรแบบเนี้ยก็สนุกสนานก็รู้สึก
อืม แต่ลุงลุงก็จำอะไรไม่ได้นะต้องสั่งทีละชามเนี่ยจริงใช่ไหม
ลุงแก่ๆแล้วก็ขายมานานทีลุงก็เหนื่อยก็จำอะไรไม่ค่อยได้อย่างคนนี้สั่งใช่ไหมพอสามคนลุงไป
จ้ะ เออ
มาเลยอะไรน้องสั่งเลยไม่ต้องเขียนบินคนน้อย
จำได้คือคนสุดท้าย ถ้าถ้าเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งได้ก่อนแล้วไปเบอร์สามแล้วเบอร์ห้าเลย
อ๋อ อ๋อจำไม่ได้ขี้ได้ขี้
มาไม่ใช่แบบพอเขาทำอันนี้เสร็จแล้วเขาเงยเห็นหน้าใครเขาก็ทำให้คนนั้น
มีเส้นหมี่ เอามีเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่ เอาอะไรเนื้อละ
อ๋อ
นะจ๊ะ
หมู
ไม่ใช่ลุงไม่ได้ยินลุง
เป็นแบบนี้
เรือเล็กหมูเหรอ
ได้ยิน
อ่าได้ยินได้ยินแต่เพียงแต่ว่าออเดอร์แกจะจำแบบว่าสลับนิดนึง
แต่ ลุงได้ยินอยู่ เออจำตลาบจ้า
เออคุณป้าแล้วแบบคนเยอะๆอย่างเงี้ยมาเยอะๆมาแวะหามากินเยอะๆเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกเหนื่อยแต่ก็ดีใจที่
มันก็เหนื่อยมันก็ดีได้มันก็
เออ
ว่าคนมากินกันเยอะ
เออ
ไม่ไม่ได้โมโหไม่ได้ท้อใจ
เออ
<laughs> รู้สึกสนุกสนานแต่ก็เหนื่อยหน่อยนึงได้
นี่
เออ
กลับบ้านเร็ว
ข้าวเช้าผมยังไม่ได้กินเลยนะ
ฮะอะไรนะ
ข้าวเองไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินข้าวเหรอ
เออ
ข้าวไม่ได้กินจริงอย่างลุงพูดนั่นแหละไปตลาดตีสามไปกินข้าวราดแกงก่อนนะคะ <laughs> ก็ลุงเนี่ยไม่โกหกนะแต่ลุงลืมมั้ง
หนูก็เลยว่าจะกินสั่งก๋วยเตี๋ยวลุง
ไม่เอาอ่ะ
อ้าวทำไมสั่งไม่ได้อ่ะ
อิ่มแล้ว
อ้าวหนูยังไม่อิ่มหนูยังไม่ได้กินอะไรเลย
เออเดี๋ยวข้าวเดี๋ยวใจเย็น
ไอ้หนูมันจะกินก๋วยเตี๋ยว
เออเดี๋ยวสัมภาษณ์ไปก่อนนู่นสัมภาษณ์ก่อนนู้น
อ้าวเขาคุยเสร็จแล้วเขาคุยกันเสร็จแล้ว
นั่นแหละเหมือนกันแหละเสร็จแล้วพอแล้ว
เออเสร็จแล้ว
เขาต้องกินแล้วตอนเนี้ย เราสั่งเล็กเนื้อหมกเราอยากลองกินเล็กเนื้อหมกของลุงเพราะว่า เห็นคนสั่งหลายคนแล้วเราก็เลยรอเล็กเนื้อหมกนี่คือมันเป็นเนื้อสดๆเงี้ยลุง
จ้ะแบบนี้จ้ะเดี๋ยวน้ำราด
อ่าป้าติ๋มบอกว่ามันเป็นแบบนี้แหละสดๆ
เดี๋ยวดูตอนทำดิ
เนี่ยเดี๋ยวน้ำราด
น้ำราดน้ำซุปร้อนๆราดจ้ะ
จ้ะ
เดือดต้องเดือดด้วยใช่ไหมป้าติ๋มน้ำซุปต้องเดือด
น้ำต้องเดือดจ้ะเนี่ยจ้ะเนี่ยแล้วเดี๋ยวเส้นโปะ
นี่ เส้นโปะจ้ะคุณ เรียบร้อยคุณผู้ชมมาแล้วค่ะเส้นเล็กเนื้อหมก เนื้อจะแบบ ไม่ได้สุกแบบเต็มที่นะ แต่มันจะมีความแบบมีเดียม หรือแรดี อืม นุ่ม นุ่มมากน้ำซุปหอมมากไม่ต้องปรุงค่ะคุณ แซ่บเลยเนื้อดีมากถึงว่าเขาถึงสั่งกันเนื้อหมก คือแบบนี้นี่เอง ดีอ่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมกนี่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ณัชยาลองแล้วเด็ด ต้องแวะมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตาเขียง ไม่ได้สนใจเราด้วยนะ <laughs> เขาเขาก็นั่งเก๊กของเขาตอนนี้เขาไม่ได้สนใจอะไรเลย ตาเขียงลูกเขียงดีดีอันเนี้ย ดีเลยอ่ะ คุณค่ะร้านนี้เด็ดจริงก๋วยเตี๋ยวเรือตาเขียงตำนานที่อยู่คู่คลองแถวภาษีเจริญค่ะคุณค่ะลุงค่ะก๋วยเตี๋ยวนี่ขายชามเท่าไหร่นี้
สามสามห้าสามสิบสี่สิบแล้วแต่เขาก็สั่ง
อ๋อแล้วแต่แล้วแต่
มีราคาถ้าเด็กก็ยี่สิบบาท
จ้ะ
ถ้าเด็กไม่มีตังค์มาขอแล้วก็ให้กิน
อ๋อเด็กไม่มีตังค์มาขอให้กินเลยเหรอ
เออ
บอกตาเขียงไม่มีตังค์วันนี้หนูก็ไม่มีตังค์ ลุงขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงจ๊ะ
สี่โมงเช้าจนสามโมงเย็น
ถึงสามโมงเย็นก็นี่ก็ได้เวลาแล้วนะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็น่าจะหมดแล้วเนาะขายอยู่ตรงไหนเนี่ยตรงเนี้ยที่ขายอยู่เนี่ย
วัดพระเตียง
วัดมะพร้าวเตี้ยนะคะคุณลุงขอบคุณนะจ๊ะวันนี้ ชมลุยกองข่าวทาง True โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลุยทุกที่เลยจ้า